มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผมลูกผู้ชายพอ เปิดคำสัมภาษณ์ตะวันฉายโดนโห่กลางเวที 8 มิถุนายน 2567 ควันหลงจากศึก ONE 167 ณ อิมแพคอารีนาเมืองทองธานีคู่เอก ตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม ป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับโจณัฐวุฒิ ยกแรกสูสีต่างคนต่างออกอาวุธได้หนักหน่วงค่ะ ทั้งเตะขาต่อย ไม่มีใครโฉงฉาง พยายามดักรอจังหวะ ยกที่ 2 ตะวันฉายพยายามเน้นเตะซ้าย แต่โจก็มีเตะขวากลับมาเป็นระยะระยะนะคะ โดยสีหน้าสีตาของตะวันฉายเริ่มมั่นใจมากขึ้นในยกนี้ ยก 3 โจออกหมัดเข้าเป้า เน้นที่ใบหน้าในช่วงต้นยกทำเอาตะวันฉายใต้ตาบวมชัดเจน แถมมีสลับเตะขาได้อย่างยอดเยี่ยมและยังมีคลุกวงในตีเข่า ยกที่ 4 ตะวันฉายเตะซ้ายหนักๆหลายครั้ง แล้วต่อยเข้าหน้า โดยที่โจพยายามตั้งรับและออกอาวุธสวนคืนตลอด ทั้งต่อยหน้าเตะซ้ายเช่นกัน ยก 5 เปิดมาตะวันฉายเน้นเดินเข้าหา เตะซ้ายนำก่อนตาม พยายามจะศอกแต่ไม่เข้าเป้า โจก็เก็บอาวุธดีไม่ออกอาการภาพรวมถือว่าสูสีมากๆ ครบยกที่ 5 กรรมการตัดสินให้ตะวันฉายชนะคะแนน ป้องกันแชมป์โลกไว้ได้หนึ่งสมัย หลังจากการชกกลายเป็นประเด็นดราม่าเสียงแตกนะคะ หลายคนมองว่าผู้ชนะในวันนี้น่าจะเป็นโจณัฐวุฒิ ทางนี้ตะวันฉายเผยหลังชกว่าไม่รู้จะพูดยังไง ไม่มีอะไรจะพูด พี่โจเขาสุดยอด ขอโทษแฟนมวยที่ทำให้ผิดหวัง และขอขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจ ในใจผม ผมลูกผู้ชายพอไม่อยากจะพูดอะไร นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าระหว่างตะวันฉายให้สัมภาษณ์ มีเสียงโห่จากแฟนมวยในสนามด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ